ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม
สุขสันต์วันเกิดค่ะ 60 ปีแล้วนะ แก่อีกแล้วอ่ะทำไงดี ขอให้มีความสุขนะคะพี่อ้อย ยังไงก็ มีปัญหาหรือว่ามีความสุขความทุกข์อะไรก็อย่าลืมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ทน
ขอให้เจ๊อ้อยมีความสุข ในวันเกิดด้วยนะครับ มีความสุขเยอะๆ ยิ้มเยอะๆ จะได้สวยๆ นะขอบคุณมาก
ใน คล้ายวันเกิดครบอายุแซยิของพี่อ้อย ขอให้พี่อ้อยมีความสุข แล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณสดชื่น แล้วก็มีอะไรให้โทรหาเปิ้ลบ้าง ไม่ว่าพี่อ้อยจะอยู่ที่ไหน เปิ้ลก็ยังคิดถึงเสมอ เปิ้ลรักพี่อ้อยนะ
พี่อ้อยคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday 60 ปี ปีนี้ขอให้พี่มีความสุข แล้วก็สุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ดื่มนมหรือยัง <laughs> บ๊ายบายค่ะพี่อ้อย สวัสดีค่ะ
พี่อ้อยจ๋าว่าจะชายเลี้ยงคายเลย Happy Birthday นะคะพี่อ้อย ขอให้พี่อ้อยมีความสุขนะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วย ออกไปแล้วก็คิดถึงน้องๆด้วยนะน้องๆยังคิดถึงอยู่ค่ะ โชคดีค่ะพี่
พี่อ้อยสุขสันต์วันเกิดครบรอบ 60 นะ ต่อไปก็ อะไรนะเกษียณแล้วก็ขอให้มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณมากๆนะคะ ก็ ไม่รู้จะอวยพรอะไรพี่อ้อยก็ออกไปแล้วก็อย่าลืมมาช่วยขาย อินเทอร์เน็ตของ TOT ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ
พี่อ้อย ก็ เป็นสาวลงอีก1 ปีนะ ก็ขอให้สุขภาพดีๆนะครับ แล้วก็ น้องๆทุกคนก็ยังรักเหมือนเดิม มีอะไรก็แวะเวียนมาได้ หรือจะให้แวะไปหาก็ได้นะครับ สวัสดีครับ
เจ๊อ้อย วันเกิดไม่ยอมบอกกันเลยนะ <laughs> แล้วผมในฐานะน้อง ขออวยพรให้เจ๊นะ จะมีความสุข แล้วปลดเกษียณไปก็ขอให้อยู่กับลูกกับหลาน ให้มีอายุยืน แล้วอย่ารีบด่วนจากลากันล่ะ นะจ๊ะจะบอกให้
สุขสันต์วันเกิดนะพี่อ้อย วันที่ 29 กรกฎาคมไม่เห็นบอกน้องมั่งเลย ขอให้มีความสุขคิดอะไรสมความปรารถนา เมื่อออกจากทีโอทีไปแล้วอย่าลืมมาเยี่ยมน้องมั่งนะ ขอให้ร่ำให้รวยถ้ามีเงินเยอะๆ มาให้น้องกู้ด้วยก็ได้ ขอให้มีความสุขนะจ๊ะแค่นี้นะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อย วันนี้เป็นวันอะไรเอ่ย ใครรู้นะ วันนี้เป็นวันเกิดพี่อ้อย 60กะรัตแล้วใช่ไหมคะ ยังสวยเหมือนเดิมนะขอพี่อ้อยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ที่สำคัญอย่าลืม TOT นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็เนื่องในงานวันเกิดนี้ก็ขอให้เจ๊อ้อยมีสุขภาพแข็งแรง ก็ ขอให้รวยๆ พอยัง
ปีนี้เกษียณแล้วนะ ก็ขอให้มีความสุข ไป เที่ยวเที่ยวมั่งไม่ต้องทำงานมาก ก็ไม่รู้จะพูดอะไร มีความสุขเลยจ้า happy birthday จ้า
ไม่แน่ใจแต่ขอพี่อ้อยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เป็นขวัญกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะครับขอให้อ้อยมีความสุขวันเกิดปีนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เจ๊หวัดดีนะขอให้สุขสันต์วันเกิดถ้าเจ๊เครียดเจ๊โทรมาดามไม่ได้เลยนะจ๊ะ แค่นี้แหละค่ะหวัดดี
เจ๊อ้อยในโอกาสวันคล้ายวันเกิดขอให้สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนา นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับแม่เนื่องใน วันเกิดวันคล้ายวันเกิดของแม่นะครับ ผมขออวยพรให้แม่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมหวังในทุกสิ่งนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ สุขสันต์วันเกิดครับแม่อ้อย รักเหมือนเดิมนะ ดีใจด้วยครับสาวขึ้นอีกปีแล้วมีความสุขมากๆนะครับแม่ จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับแม่อ้อยเขาเต่าหันษาจำผมได้ไหมครับบ๊อบกินเจ๊งนะครับ Happy Birthday ครบรอบ60 ปีนะครับ มีความสุขมากๆร่ำรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และเจอกัน เขาเต่าครับ รักนะ จุบุจุบุ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณกับปูเนื้อแน่นๆแล้วก็เครื่องครัวที่แม่ยืมนะครับ แล้วก็ปีนี้แม่ก็60แล้วนะครับแม่เกษียณนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับแม่สุขสันต์วันเกิดครับขอบคุณครับ
ครับพี่อ้อยขอให้พี่อ้อยมีความสุข ขอให้พี่อ้อยมีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะป้าอ้อย
สวัสดีค่ะป้าอ้อย
สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 60 ปีนะคะ
ขอให้ป้าอ้อยมีความสุขมากๆนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ร่ำรวยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดแม่อ้อยค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่อ้อย สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy birthday to you ขอให้คุณแม่อ้อยมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้พี่เลิฟ น้องเอยและเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ
สุขสันต์วันเกิดนะคะ แม่อ้อย ขอให้แม่มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
มีความสุขมากๆนะครับ
มีความสุขมากๆนะครับ
คิดถึงนะครับยายอ้อย
คิดถึงนะครับยายอ้อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่อ้อย สุขสันต์วันเกิดนะคะ ขอพี่อ้อยมีความสุขมากๆ ให้เป็นสาว 2,000 ปี และเป็นหัวหน้าแก๊งเราเหมือนเดิมนะคะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday ครับแม่
ค่ะสุขสันต์วันเกิดค่ะแม่
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ถ้าเลิกแต่งงานก็ขอให้มีหลานไวๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ คุณแม่อ้อยนะครับ ก็อ่ะจำได้ไหมเอ่ยว่าใครเนาะน่าจะจำได้ โอเคสำหรับวันคล้ายวันเกิดของ คุณแม่อ้อยปีนี้นะครับ ก็ ขอให้แม่อ้อยมี ความสุขมากๆเลยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีความสุขแหละเนาะอยู่กับลูก ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ เนาะวันนี้พี่เลิฟทำเซอร์ไพรส์ อิจฉาจังเลย ก็เอาเป็นว่าขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะครับ
Happy Birthday ค่ะพี่อ้อย ขอให้พี่อ้อยมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
ครับแม่อ้อย ผมอาร์ตเพื่อนเลิฟนะครับ วันเกิดปีนี้ของแม่อ้อยก็ขอให้คุณแม่อ้อยมีความสุข อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับคิดอะไรถูกความปรารถนา ครับผมอาร์ตครับผมสวัสดีครับ
ค่ะแม่อ้อย Happy Birthday นะคะ ขอให้แม่อ้อยมีความสุขเยอะๆ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะใกล้จะปีใหม่แล้วขอให้แม่อ้อยรักษาสุขภาพด้วย เป็นห่วงนะคะ หนิมค่ะ
สวัสดีครับแม่อ้อย Happy Birthday ครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
You Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. Happy birthday ค่ะอ้อย
เนื่องจากวันที่ 29 กรกฎาคม 2496 เป็นวันเกิดของน้องอ้อย และได้เรียนมจบครบ 5 รอบในวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 อายุครบ 60 ปี ที่ขอให้น้องอ้อยจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากพยันอันตรายภัยพิบัติใดๆทั้งสิ้นขอให้มีโชค มีลาภ มีวาสนา มีบุญญาบารมี อย่าเจ็บ อย่าไข้ จะได้ไม่จน ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ขอให้มีความสุข ในวัน คล้ายวันเกิด ตลอดไป
ให้โชคดีสุขีวันเกิด
อ่า งงงง นะดูมาหมดแล้วงงละสิ งงใช่ไหมว่าไปถ่ายมาตอนไหน
<laughs>
งง
แม่ต้องตื่นเต้นเซอร์ไพรส์แน่เลย
น้ำตาซึม ต้องน้ำตาซึมแน่ๆ เอางี้เดี๋ยวก่อน ที่จะบอกนะว่าทำอะไรยังไงนะแล้วก็อวยพรนะ ถ้าดูแล้วชอบ กอดลูกสองคนหน่อย
ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย
ก็วิดีโอตัวเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยคือคิดกับเอย คิดหลายวันเนาะ
ได้
ว่าจะทำยังไงดีให้แบบว่าจะของขวัญอะไรให้แม่ดีอะไรเงี้ย
นานนะ
สรุปคิดยังไงคิดไม่ออก แต่เอยปิ๊งขึ้นมาอย่างว่า แม่น่าจะเหงาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จะเกษียณละ ก็เลยปิ๊งขึ้นมาว่า งั้นเราก็ทำให้ แม่ ได้เจอคนที่ทำงานเก่า
อืม
ทำยังไงให้แม่ได้เจอเขาในทุกเวลาที่แม่อยากจะเจอ เราก็นึกขึ้นมาว่าวิดีโอเราก็ถ่ายได้
ใช่
เราก็เลย ไปถ่ายวิดีโอมาเลย เวลาที่แม่คิดถึงเพื่อนๆแม่ก็จะได้เปิดดูได้
ใช่
แล้วก็มีอีกหลายคนเลย ที่แม่เห็นไปแล้วที่เขามา ช่วยเรา อวยพรเนาะ
อวยพรหลายๆคนคนที่
คนที่แม่เคยเจอแล้วก็ไม่เคยเจอ
ผูกพันใกล้ชิดอะไรอย่างนี้แล้วก็คนที่ ว่า น่าจะเป็นคนที่แม่ รักหลายๆคนนะคะ
ก็นั่นแหละก็เลยรวมมาเป็นวิดีโอตัวนี้ ตอนแรกจะเอากล้องตัวใหญ่ไปถ่ายด้วย แต่คิดไปคิดมา แห้วแน่ๆ ขี้อายคนที่งานแม่กว่าจะรวมได้เนี่ย
อืม
นี่ก็ ถึงคืนของวันอาทิตย์แล้วเนี่ย อันนี้ที่อัดนี่คือคืนวันอาทิตย์
รวบรวม มาหมดแล้ว
ก็คือเรียนไลน์ละเราคือผู้สุดท้ายละ
ผู้สุดท้าย
ซึ่งเป็นต้นคิดอันนี้เป็นต้นคิด อันนี้คนทำ ก็ อวยพรเลยดีกว่า
ได้ ก็วันเกิดปีนี้นะคะวันที่ 29 กรกฎาคมที่มาถึงนี้ เป็นวันเกิดแม่อายุครบ 60 ปี ไม่น่าเชื่อเลยว่า 60 ปีแล้วยังสาวปริ้งอยู่เลย <laughs> หนูก็ขอให้แม่มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองมากๆนะคะ หนูกับพี่เลิฟก็รักแม่แล้วก็เป็นห่วงแม่เสมอบางครั้งอาจจะไม่พูด แต่หนูเพราะว่าหนูรักแม่อะไรเงี้ยค่ะขอบคุณที่แม่ดูแล หนูมาเป็นอย่างดี หนูก็คิดว่าแม่เป็นแม่คนหนึ่งของหนู ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณที่เอ็นดูหนู หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ทิ้งแม่จะดูแลแม่และรักแม่ ตลอดไป <laughs> ก็ รักแม่นะคะ อยู่กับหนูกับพี่เลิฟตลอดไปนะคะ
มาถึงของเลิฟบ้างนะ ของเลิฟเองเนี่ยมันก็ เหมือนกับที่ทุกคนอวยพรมาแหละก็ขอให้อายุยืนแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอะไรเงี้ย แต่ของเลิฟจะมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนกับของคนอื่น นั่นก็คือว่า เลิฟเนี่ยสัญญานะว่า เลิฟจะดูแลแม่เนี่ยไปจนตลอดชีวิต ของแม่ หรือไม่ก็ของเลิฟ ก็ต้องมีสักคนน่ะเนาะอนาคตหน้ามันไม่แน่นอน แต่ว่ายังไงเราก็จะดูแลกัน ก็ขอให้แม่ ชอบสิ่งที่เราช่วยกันทำ มากๆขอบคุณครับ
ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สม ดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาดดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย